อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง มอไซค์ไม่รู้วิ่งลงไปบนถนนคอนกรีตที่ยังไม่แห้ง คนงานทำถนนช่วยขึ้นมาได้ด้วยความทุลักทุเล
เคยเห็นแต่ในข่าวทีวีครับพี่น้องครับ มายังไงล่ะครับพี่น้อง
วันที่ 29 มกราคม 2569 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่บริเวณแยกลุงอุ้ย ในพื้นที่อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง ขณะที่คนงานทำถนนเทคอนกรีตลงถนน แล้วคอนกรีตยังไม่แห้งดี จู่ๆรถมอเตอร์ไซค์วิ่งเข้ามาในเขตก่อสร้างถนน แล้วลงไปตรงจุดที่เทคอนกรีต ส่งผลให้รถมอเตอร์ไซค์ไปต่อไม่ได้ คนงานทำถนนช่วยรถขึ้นมาได้ด้วยความทุลักทุเล
ครับพี่ตอนที่มอไซค์มันทะลุมาตรงเนี้ยแล้วจมอยู่ตรงเนี้ย พวกช่างอยู่ตรงไหนครับ
พอดีผมไปซื้อน้ำอยู่ร้านนู้นแล้วเขาก็พอผมมาเจอเขาก็หล่นลงเลยครับสองมาก็เบรกแล้วก็ล้มอยู่ตรงนั้นครับ
ลงมาเหมือนกันอีก
ใช่ครับเกือบล้มนี่เหมือนกันแต่เขาล้มก่อน
อ๋อ ตกลงไอ้มอไซค์ลงกี่คันละ
สองคันแล้วครับ
สองคันแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อย่างไรก็ตามจากเหตุการณ์ดังกล่าว ต้องฝากถึงประชาชนในเขตพื้นที่ดังกล่าว หากขี่รถมอไซค์ผ่านจุดก่อสร้างถนน อย่าขี่เข้าไปในเขตก่อสร้าง อาจเกิดเหตุเช่นเดียวกับเหตุการณ์นี้ได้ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม